พร้อมครับ
ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันครับ ทราบแต่ว่าทางกกทเขาออกหมายมาเป็น เรื่องของมาตรา 112 แล้วก็เรื่องพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งสองกฎหมาย ซึ่งกฎหมายทั้งสองตัวนี้ต่างเป็นกฎหมายที่ ออกมาเพื่อจำกัดริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั้งสิ้นนะครับผม 112 นี่เราคงไม่ต้องพูดถึงกันว่าเป็นกฎหมายที่ล้าหลังป่าเถื่อน และมีใช้ทางการเมืองอยู่แล้ว และพรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นพรบที่ออกมาโดยรัฐบาลเผด็จการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในระหว่างช่วงคสช.ดังนั้นการตั้งข้อหาของเราในวันกับพวกเราในวันนี้ จึงไม่ใช่สิ่งปกติในกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่การอำนวยความยุติธรรมตามปกติแต่เป็นการกลั่นแกล้งกันทางการเมืองและไร้ความชอบธรรมโดยสิ้นเชิง
ของวันนี้โดนคดีเดียวกันทั้งหมดใช่ไหม
ของเราคนละคดีกัน
อะไร
ใช่ๆของรุ้งเป็นคดีที่คุณดี้นิติพงษ์ฟ้องมานะคะในมาตรา112เนาะ
อันนี้จากเรื่องของข้อมูลเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ฟ้องในประเด็นไหน
ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันค่ะรอทราบรายละเอียดวันนี้เหมือนกัน
มองกันยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการใช้ มาตรานี้เข้มข้นในการจับแกนนำ ต่างๆอะไรเงี้ยมาเอาผิดแกนนำ
จริงๆก็อย่างที่เราเคยพูดไปว่ามาตรา112เนี่ยมันไม่ควรใช้อยู่แล้วนะคะอย่างที่เราหนูเพิ่งพูดไปเมื่อวานเนาะว่า ถ้าคุณจะมองว่าหมิ่นประมาทคุณก็ใช้กฎหมายเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปเหมือนกับประชาชนทั่วไปคุณไม่จำเป็นต้องมี กฎหมายมาตราพิเศษมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเพราะว่า112เนี่ยตอนนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินเนาะแสดงว่าใครก็ตาม สามารถฟ้องได้ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนเดือดร้อนแทนอยู่เพราะงั้นเนี่ยเราก็สนับสนุนให้ยกเลิกมาตรา112แล้วก็ไปใช้กฎหมายเดียวกับที่ประชาชนทั่วไปใช้แทน
อย่างนั้นวันนี้ปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมคะ
วันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของทางทนายเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดและ เราไม่ได้ทำอะไรผิดและ การดำเนินคดีกับเราเนี่ยมันไม่ชอบธรรมตั้งแต่มาตั้งข้อหาแล้วนะครับผม ดังนั้นเราไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นี่ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมนี่คือกระบวนการอยุติธรรม
ในวันพรุ่งนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะ
พรุ่งนี้เราจะมี จัดกิจกรรมที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมง ก็จะเป็นวงเสวนาเนาะ แล้วก็จะมีนิทรรศการภายในสถานที่นั้นด้วย ก็คือ ชื่องานก็ ยกเลิก 112 สิ แล้วเราจะเล่าให้ฟัง ก็คือเราจะพูดถึงมาตรา 112 โดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็นนิทรรศการ แล้วก็งานเสวนาเพื่อให้คนเข้าใจมากขึ้นว่า 112 เนี่ยไม่มีมาเพื่ออะไร แล้วทำไมเราถึงต้องยกเลิกมัน
อันนี้เรามีการแจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่ไปหรือยัง
แจ้งแล้วค่ะ
เราแจ้งนะ
งานนี้แจ้งแล้ว เพราะว่าต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นทั้งหมด
ครับ
เหตุผลตอนนี้
จัดถึงกี่โมงอะคะ
จัดถึง6 โมงเย็นค่ะ
ไม่มีการเคลื่อนขบวนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าหลัง
เข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่าง มีกิจกรรมที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์กับมาเฟสพวกเราเนี่ยร่วมกันจัดก็คืออย่างที่รุ้งบอกไปนะฮะมีงานยกเลิก112 สิ่งแล้วเราจะเล่าให้ฟังก็ขอเรียนเชิญสื่อมวลชน นอกจากนี้มีกลุ่มได้ข่าวว่ามีกลุ่มสังคมนิยมแรงงานของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข
อืม ผม
ที่จะไปยื่น หนังสือถึงสหประชาชาติเรื่องของการใช้มาตรา112ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่านี่วันพรุ่งนี้นอกจากจะเป็นวันรัฐธรรมนูญแล้วยังเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลด้วย
อืม
นะครับผม
แล้วมีของคุณบอล
แล้วตอนเย็นก็มีของคุณบรรพตที่เป็นม็อบเรียกร้องสิทธิคนผู้พิการและผู้สูงอายุที่พม.สะพานขาว นะครับผมก็ยังไงก็ลองฝากพี่สื่อลองติดตามแล้วกันนะพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายที่เห็นว่าที่อีสานก็จะมีด้วย นะครับผม
อันนี้ของกลุ่มแนว
นอกจากการแจ้งข้อกล่าวหาของปอทวันนี้แล้วเนี่ยมันยังมีหมายเรียกที่ไหนที่เราจะต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาอีกไหมครับ
ตัวนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆแต่ว่าจะมีของวันที่เท่าไหร่สมานราช
จำไม่ได้
14เข้าใจว่า14นะฮะ
14
ของสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ที่เรียกเราไปหาว่าเราทำให้เราเสียหาว่าเราเนี่ยไปทำให้เสียทรัพย์จากการที่ เราจัดกิจกรรมทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วขยับ ย้ำว่าขยับนะฮะ ขยับกระถางต้นไม้ออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาเลยฟ้องว่าเราไปทำลายข้าวของ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าการ ไปอุ้มกระถางต้นไม้ออกมาวางข้างๆเนี่ยมันทำลายข้าวของยังไงต้นไม้มันก็อยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกด้วยนะฮะผมเช็คดูแล้วนะครับผมก็ต้องสู้คดีกันต่อไปอันนี้เป็นช่องโหว่ของกฎหมาย ที่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งข้อหาใครก็ได้มั่วซั่วให้เกิดเป็นภาระเกิดเป็นความวุ่นวายในชีวิตนะครับผม ก็เราต้องก็ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและก็คิดถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอยู่ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วย รวมไปถึงเรื่องของ112ที่เป็นอาญาแผ่นดินเมื่อกี้นี้ตอนนี้ปล่อยให้คน ไปฟ้องมั่วซั่วนะฮะอย่างผมก็โดนมาหลายอันลุงผมกับลุงก็โดนที่พิษณุโลกก่อนหน้านี้ผมก็โดนที่ตรังที่เลยเต็มไปหมดนะฮะ
เรารวมหรือยังคะว่าเราโดนกี่หมายแล้วอะ
ซึ่ง ตอนนี้เท่าที่ออกเป็นหมายแล้วนะฮะคือมี7หมายถ้านับเฉพาะคนนับคนที่ฟ้องมั่วซั่วอะไรด้วยเนี่ยโอ้เยอะฮะ
อันนี้หมายถึงแค่เฉพาะคดี112อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ซึ่งถ้ารวมคดีทั้งหมดก็29หมายแล้วก็29คดีแล้วสำหรับส่วนตัวของผม ซึ่งเฉพาะ112เนี่ยที่ถูกฟ้องมั่วซั่วเนี่ยมันมีบางคนที่อาจจะอยากจะมีตัวตนในสังคมหรือว่ายังไงก็ตามอยากจะแสดงความจงรักภักดีล้นเกิน ก็เลยเสนอตัวมา ทำอะไรที่จริงๆแล้วจะเป็นการทำให้สถาบันมันเสื่อมลงนะครับผม จริงๆเนี่ยถ้าต้องสู้คดีจริงๆผมก็อยากจะลองเบิกตัวเอาเจ้าตัวนะฮะเบิกตัวเอาตัวสถาบันที่ผมพาดพิงเนี่ยลองมาถามดูซิว่าคุณรู้สึกยังไงที่ผมพูดก็อยากจะฟังจากปากพระองค์เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ ก็ลองคิดให้มุมกลับกันนะฮะการที่ปล่อยให้ฟ้องกันมั่วซั่วได้ขนาดนี้ สมมุติวันหนึ่งเราเปิดแคมเปญว่าให้ไปฟ้องหมอวรงค์116ทั่วประเทศอย่างนี้แล้วหมอวรงค์ต้องทัวร์ไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศอย่างนี้ฮะมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราก็ควรที่จะมาร่วมกันแก้ไขตรงนี้ครับ
อืม
ผมไม่ได้แนะนำให้ใครไปฟ้อง116หมอวรงค์ทั่วประเทศจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้จริงนอกจากคุณเพนกวินกับคุณรุ้งที่วันนี้ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วทนายอานนท์นี่ยังต้องมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยหรือเปล่าอันนี้ทราบไหมครับ
ถึง
อันนี้ไม่ทราบฮะ
มาถึงวันนี้อะค่ะถามถึงเรื่องภาพรวมหน่อยในการชุมนุมกันมาครึ่งปีแล้วเนาะมาถึงวันนี้ทั้งลุงและเพนกวินมองยังไงในฐานะที่เรานำการชุมนุมกันมาเป็นระยะด้วยนี่จะสิ้นปีธันวาแล้วนะ
คือผมคิดว่าการต่อสู้ของเราในตอนนี้เนี่ยมันการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ จะว่ายังไงดีล่ะฮะคือครั้งที่แล้วอย่างในปี53เนี่ยเราสู้กับ เราหน้าฉากการต่อสู้คือการสู้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นเผด็จการพลเรือนนะครับผมตอนนี้เรากำลังสู้กับเผด็จการทหาร และไม่เพียงเท่านั้นเรากำลังครั้งนี้เรา address ถึงต้นตอปัญหาทั้งหมดเราพูดถึงเราสู้กับเผด็จการศักดินาทั้งองคาพยพดังนั้นมันต้องใช้เวลา จากช่วงต้นปีนะฮะหรือถ้านับเฉพาะจากกรกฎามาถึงตอนนี้ครึ่งปีเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันผ่านมานานนะจริงๆมันไม่นานนะครับผมเพราะว่าในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย เราเปลี่ยนประเทศไทยจากหน้ามือเป็นหลังมือสถาบันกษัตริย์ซึ่งเคยเป็นสมมติเทพ อย่าว่าแต่จะพูดวิพากษ์วิจารณ์ออกที่สาธารณะเลยแค่คิดบางคนก็กลัวแล้วอะ ตอนนี้เราสามารถพูดมันออกมาได้ในรายการทีวีผมสามารถให้สัมภาษณ์เรื่องสถาบันกษัตริย์ต่อหน้าพี่น้องสื่อทุกคนตรงนี้ได้ประเทศเรามันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีใครต้องกลัว ไม่มีใครต้องกลัวไม่มีใครต้องสั่นกลัวสั่นเทาอยู่ใต้เท้าของผู้ใดนะฮะวันนี้ราษฎรเราสามารถที่จะยืนได้มีสันหลังตรง ยืนได้อย่างสันหลังเที่ยงตรง และสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เราคิดได้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแผ่นดิน เราได้ประสบชัยในปีนี้เราได้ประสบชัยชนะขั้นแรกแล้วคือการดึงทุกคน มาอยู่ บนพื้นดินเดียวกัน การที่พิสูจน์ให้สังคมได้เห็น พาทุกคนขยับเส้นของความขยับ ก้าวข้ามเส้นของความกลัว ไม่มีใครเป็นสมมติเทพแล้วอีกต่อไปไม่มีใครกรีดเลือดออกมาและเป็นสีน้ำเงินอีกต่อไป วันนี้ทุกคนเป็นคนและถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เท่าเทียมกัน
ณขณะนี้ข้อเรียกร้องเรายังเหมือนเดิมหรือว่าเหลือแค่เพียงข้อเดียวแล้วคะ
ก็ตอนนี้เรายังคงยึดมั่นใน3ข้อเรียกร้องที่เรา ได้เรียกร้องมานะครับผมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แต่ก็ต้องฝากก็ต้องทิ้งท้ายไปคำถามถึงตัวสถาบันกษัตริย์เองว่าตอนนี้น่ะประชาชน เรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกันอย่างกว้างขวางสถาบันกษัตริย์จะรับฟังเสียงประชาชนบ้างหรือไม่ ก็ตอนนี้ถ้าผมเปรียบเทียบ ประเทศไทยเราอยู่ในทางสามแพร่งนะครับผม มีแยกซ้ายแยกขวา เป็นทางแยก ก็เป็นทางแยกระหว่าง3ข้อกับข้อเดียวอะครับ คือถ้าสถาบันกษัตริย์ยอมรับฟังเสียงประชาชน และยอมปรับปรุงตัวเองตามที่เราเรียกร้องไป10ข้อนะฮะที่เป็นรายละเอียดของข้อที่3เนี่ยมันก็ได้การปฏิรูปครับแต่ถ้าเกิดว่าสถาบันกษัตริย์เลือกที่จะปราบปรามประชาชน สถาบันกษัตริย์เลือกที่จะไม่รับฟังเสียงประชาชนแต่กลับใช้กำลังกับประชาชนมันก็อาจจะเป็นข้อเดียวก็ได้ผมก็ไม่ทราบได้ส่วนตัวผมยืนยันใน3ข้อครับผม
ค่ะ ของลุงนะคะลุงมองยังไงกับการต่อสู้มาตลอดจนมาถึงณวันนี้
เราคิดว่าเรา มันเกินความคาดหมายของเราเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรก10 สิงหาเนี่ยอย่างที่หนูให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายที่ไปว่าเป้าประสงค์หลักของเราเนี่ยมันคือการที่เปิดพื้นที่เปิด ให้คนสามารถเปิดใจได้ว่าเราสามารถพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ได้โดยที่ไม่ต้องกลัว ตอนนั้นเราคิดตอนนั้นเป้าหลักของเราคิดแค่นั้นแต่ตอนนี้มันมาไกลมาก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ ทุกคนเปิดใจรับฟังเราแล้วก็รับฟังเสียงคนอื่นของคนข้างๆเนี่ยแหละคือสีสัน ของการรับฟังความเห็นต่างของประชาธิปไตย
ค่ะอย่างของ
ก็ ยังและเราก็ยังยืนยันเหมือนที่เพนกวินพูดไปว่าเรายืนยันใน3ข้อ นะคะใน3ข้อเรียกร้องค่ะ
อย่างวินกับลุงมองยังไงว่าปีหน้าจะไปยังไงกันต่อเพราะว่าปีนี้เรามาถึงตรงจุดว่าเราประกาศชัยชนะระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยปีหน้าทิศทางมันจะไปยังไงอะ
ก็ ปีหน้าเนี่ยเราจะต้องขยายยุทธการเราไป ให้กว้างขวาง ปีหน้าการต่อสู้จะดุเดือดขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับผมและจะเป็นเรื่องของคนทุกคน ปีนี้เป็นปีที่เรากล่าวถึงปัญหา และทางออกนะครับผมปีนี้มันเป็นเหมือนเป็นปีที่เรา เป็นปีแห่งการปักธงเนาะ เป็นปีแห่งการปักธงเปิดแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับผมให้ทุกคนได้เห็นว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ที่ไหน ปีหน้าเราจะเดินไปถึงปลายอุโมงค์ด้วยกัน
ขอบคุณทุกคนมาก
ภาพฉายมันจะเป็นยังไงอะปีหน้า
ก็ในปีหน้าเนี่ยกระบวนการก็คิดว่าคงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับผมเข้มข้นและแพร่หลายและแพร่เป็นวงกว้างมากขึ้น ในปีหน้าเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะเป็นเรื่องของทุกคนครับ
ก่อนจะถึงปีหน้าขอทำงานสุดท้าย25ปลายปีนี้จะมีการแบบชุมนุมใหญ่ไหมครับ25ถึงสิ้นปีหรือว่าจะหยุดพักปีใหม่หรือว่าจะชุมนุมข้ามปีอะไรไหม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักศึกษามหาวิทยาลัยสอบกันนะครับผมเองก็สอบ <laughs> ลุงเองก็สอบ ซึ่ง ถ้าถัดจากนั้นพอกว่าจะสอบเสร็จมันก็หยุดปีใหม่อะไรกันเราคงจะให้พี่น้องพักผ่อนแต่ถ้าเกิดจะมีกลุ่มอื่นกลุ่มใดที่ทำกิจกรรมเราก็พร้อมที่จะสนับสนุน นะครับผม ปี
งั้นแสดงว่าของกลุ่มแนวร่วมพรุ่งนี้จะเป็น ครั้งสุดท้ายของการชุมนุมสิ้นปีนี้
ก็ขอให้ติดตามประกาศจากทางเพจต่อไปครับ
หมายถึงว่าแนวร่วมตั้งใจไว้แบบไหนอะพรุ่งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อน
อุ้ยของบางเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันพี่ เราไม่มีครั้งสุดท้ายพี่เพราะการต่อสู้ก็ต้องดำเนินไปเรื่อย
ของรอบปีนี้ค่ะของรอบปีนี้
ๆก็ลองดูไปเรื่อยๆพี่
รอประกาศอีกทีนะคะ ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ต้องรอไปเจอ
มารับทราบข้อกล่าวหา ก็จะมีการเคลื่อนไหวต่อไปในวันที่4 ตุลาก็น่าจะเป็นในประเด็นของการเสวนา
ไปต่อ
แล้วมาพบของปลอม อันนี้ฟ้องใคร
ไม่ได้ฟ้องปิด Facebook ปลอม
ปิด Facebook ปลอม
ข้างหลังหน่อยนะครับ
หน้านั่งหน่อยครับ
ปลอมมีหลายอันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จัดระเบียบแป๊บนึง
เราเลือกมาให้ทางตำรวจเขาปิดกี่อัน
ทุกอันเลยค่ะ
ทุกอันเลย
อันเดียวพอ
ของจริง
มีทั้งหมดกี่
เพนกวินกับลุงเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ครับ
หมายถึงว่าของพี่เอกนี่คือแจ้งปิดทั้งหมด แจ้งปิดทั้งหมดกี่เว็บ
ประมาณ20
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
เป็นเฟซปลอม
ปลอมหมดเลย
หมายถึงว่าเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง
โพสต์แบบโพสต์อีเดียอะไรเงี้ยโพสต์ให้ล่อคนมาด่า
ของจริงปรินาของจริงต้องเป็นอะไรฮะสังเกต
ไม่ได้
คอมเมนต์ไม่ได้เอาปิดคอมเมนต์หมดเลยเป็นภาษาไทยหมดใช่ไหมฮะปรินา ใจคุก
หมายถึงว่าเป็นเฟซปลอมของคุณปวีณาหมดเลย อันนี้เรามีใครแจ้งเข้ามาหรือเราไปสังเกตเห็นยังไงอะ
ก็มาแจ้ง
มีคนแจ้งเข้ามา แล้วส่วนใหญ่
ก็เห็นก็ว่างพอดีวันนี้ว่าง
วันนี้สะดวกมา
แล้วส่วนใหญ่เฟซปลอมนั้นเขาเอาข้อมูลไปทำอะไรต่อหรือว่าเขาไปแชร์หรือโพสต์อะไรยังไงคะ
บางทีเขาก็เอาไปคอมเมนต์นะเป็นหน้าเราไปคอมเมนต์ตามเฟซเฟซนี้ก็เสียหายเหมือนกัน
เริ่มเห็นความผิดปกตินี้มาประมาณนานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เห็นสักพักใหญ่ๆเลยอะ คราวที่แล้วปิดรอบหนึ่งนี่ปิดรอบสองคือพอปิดแล้วมันเปิดใหม่
รอบแรกนี่แจ้งปิดไปประมาณกี่เพจนะคะ
ประมาณ10กว่า
ตรวจเจอไหมครับตำรวจปอทตรวจเจอไหมว่าใครเป็นเจ้าของ
ก็เขาเจอเขาก็ปิด
เขาปิดให้
เนี่ยต้องถามเขาว่าเจอแล้วดำเนินคดีบ้างดีใช่ไหมไม่งั้นมันก็เปิดใหม่อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้ววันนี้เอกสารที่แบบหิ้วมาด้วยนี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อก็มีลิงก์อะค่ะลิงก์ค่ะ
เป็นลิงก์อย่างเดียวเลย
ค่ะ
เห็นเป็นกระเป๋าลากด้วย
อ๋ออันนี้กระเป๋าตังค์
กระเป๋าลากกระเป๋าลาก
มันกระเป๋าลากอะค่ะ
อ๋ออันนี้ไปหลายที่ค่ะวันนี้ไปหลายที่
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกัน
ค่ะมีกระติกน้ำมีหลายอย่างค่ะ
นึกว่าจะเดินทางไปพักผ่อนที่ไหน
อย่างของรอบแรกนี่เขาตำรวจได้ดำเนินการยังไงบ้างไหมคะที่มาแจ้งปิดรอบแรกไปแล้วอะค่ะ
เขาก็ปิดให้ค่ะ
อ๋อใช้เวลานานไหมคะ
นานมากค่ะ
ประมาณนานเท่าไหร่คะ
เป็นเดือนๆนะคะ
เวลาเข้าไปเม้นเนี่ยเขาไปเม้นในลักษณะไหนอะคะ
เม้นแบบเม้น idiot เม้นให้คนเกลียดเราให้เข้าใจเราผิดว่าเรา idiot เงี้ย
เขาแสดงตัวตนเป็นเราเลยไหมสวมรอยเป็นเราเลยฮะ
ใช่
อยากจะบอก FC ของเราอย่างไงบ้างฮะเรื่องนี้
อ๋อก็เฟซจริงคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ
หรือแฟนคลับเรารู้อยู่แล้ว อ๋อจริงคือคอมเมนต์ไม่ได้
ใช่
ได้เจอตัวคนที่เขาปลอมเฟซเราไหมคะเวลาตำรวจไล่จับไปอะไรอย่างเงี้ยสืบไปอะไรเงี้ย
ไม่เจอค่ะต้องฝากเจ้าหน้าที่ด้วยอยากเจอเหมือนกัน
นี่เราก็แจ้งในข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้แจ้งไม่ได้เพราะเราไม่รู้เขาเป็นใคร แต่เบื้องต้นเราแจ้งปอทให้ปิด
ให้ตรวจสอบแล้วก็ปิดก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยดำเนินคดีเนาะ
ค่ะให้ปิดแล้วดำเนินคดี
ขอสอบถามนิดนึงค่ะเรื่องเห็นที่ไปตามเรื่องพื้นที่ของแม่ธนาธรนะคะ
ค่ะ
มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะเท่าที่ไปติดตามจากตำรวจอะค่ะ
มีเมื่อวานก่อนเมื่อวานไปที่กรมป่าไม้ ก็ไปสอบถามว่าเรา ร้องเรียนไป2 ปีแล้วเรื่องไม่คืบ ในเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าไม้ถาวร นะคะมันออกไม่ได้ออกได้อย่างไร นะคะในเรื่องของการครอบครองนส2โดยผิดกฎหมายเพราะไม่ได้มีการโอน แล้วก็ ไม่ได้เป็นทายาทของผู้ครอบครองเก่านะคะในเรื่องของการคืนผืนป่า500 ไร่ให้กับป่าไม้ไม่ถูกดำเนินคดีได้อย่างไร
ป้ามาทำอะไรครับ
นะคะในเรื่องของแผนที่พบท5ที่หน่วยงาน2หน่วยงานแถลงข่าวไม่ตรงกันคือหน่วยงานหนึ่งบอกมีพบท5อีกหน่วยงานหนึ่งบอกไม่มีพบท5ก็ให้ตรวจสอบด้วย ก็มีประมาณ5ประเด็นก็ 2 ปีแล้วค่ะ
โอเคไหม โอเคคุณเอ๋เชิญเลย ประชาชนจะได้เดินก็ได้ โอเคคุณเอ๋เชิญเลยครับ ประชาชนเดิน
เชิญ
ประชาชนเดิน
ค่ะ
ขอทางป้าหน่อยเร็ว เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน แม่กูจะบ้าตาย เชิญ คุณเอ๋จะคุยกับสื่อมวลชนจริงป่ะหรือจะคุยตำรวจก่อน
แล้วก่อนวันหลาย ไม่แต่วันนี้ก็คือ ก็ไม่รู้นะคะ คือแบบบางทีมันอาจจะเรื่องมันเยอะอะค่ะ เรื่องของปอทมันเยอะจริงๆ เพราะวันนี้มันเป็นโลกของโซเชียลมีเดีย
ครับ
ถ้าไม่อยากทำงานก็น่าจะลาออกไป ไม่ใช่มาบอกคนที่มาร้องเรียนว่าไปฟ้องศาลปกครองดิถ้าเขาไม่ทำ
อืม
มันไม่เป็นธรรม แล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของดิฉัน ดิฉันไม่ได้ประโยชน์อะไร และไม่ใช่เรื่องการเมือง เป็นเรื่องของข้าราชการท่านหนึ่ง มีตำแหน่งเป็นปลัดอำเภอ
ครับ
นะคะ แล้วก็โพสต์ด่าในหลวงอย่างต่อเนื่อง
โพสต์ใน Facebook เขา
ใช่ค่ะ ดิฉันก็เลยขอให้พิสูจน์ตัวตน เพราะว่าถ้าดิฉันไปแจ้งความก็จะอาจจะถูกข้อหาแจ้งความเท็จ
อ๋อ
ให้เขาลบเฟซเขาไป
เรามาแจ้งความนี่ใน
มาพิสูจน์ตัวตนก่อนที่ปอท
ฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ใช่ค่ะกล่าวโทษได้
อ่าฮะ ฮะ
ค่ะ
อันนี้มาแจ้งความที่ขอให้มีการตรวจสอบตั้งแต่เมื่อไหร่
คือพิสูจน์ตัวตนเนี่ยมาขอให้พิสูจน์ตัวตนหลายเดือนแล้วก็โทรติดตามหลายครั้ง แต่พอวันนี้เข้ามาเรื่อง Facebook ปลอม แล้วก็เข้ามาติดตาม
ครับ ถามเรื่องเดิม
เรื่องการพิสูจน์ตัวตนของปลัดคนนั้นนะคะ
ครับ อืม
ปรากฏมาตอบว่า ถ้าไปฟ้องศาลเอาดิ
เขาบอกตรวจสอบไม่ได้ด้วยไหม
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำก็ให้เขาไปฟ้อง
ครับ
ให้ดิฉันไปฟ้องศาล
อ๋อ
ว่าเขาละเว้น
อืม
นี่คือคำตอบของเจ้าหน้าที่ที่นี่เหรอคะ
ครับ
ตกลงคือเขาไม่ได้รับเรื่องไว้เหรอคะ
เขารับไปหลายเดือนแล้ว แล้วดิฉันติดตาม
หมายว่า
นะคะแล้วพอบังเอิญเขาก็ยังไม่เสร็จสักที มันหลายเดือนแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วดิฉันก็เลยเข้ามาวันนี้มาเรื่องอื่นเรื่อง Facebook
ครับ
นะคะ ก็เลยมาติดตาม พอติดตามก็เกิดปากเสียงกัน เขาก็ให้ดิฉันไปฟ้องศาลปกครองเอา
ครับ
ก็ถ้าเขาละเว้นนะถ้าเขาคือมาแจ้งแล้วทำ
เขาให้เหตุผลหลักว่าอะไรคะ
คือเขาบอกคือที่นี่เรื่องมันเยอะ
ครับผม
คือมันเป็นโลกโซเชียลเรื่องมันเยอะ ถึงบอกไงว่าถ้าไม่อยากทำลาออกไป ไม่ใช่แบบว่ามาทำอย่างนี้กับคนที่ นะ แล้วไม่ใช่เรื่องดิฉัน เป็นเรื่อง นะใช่ไหมคะ
แล้วกรณีนี้คุณฮะ
บางทีมันเห็นแล้วมันทนไม่ได้ มันก็ต้องดำเนินคดีกัน
คุณเอ๋จะดำเนินการยังไงกับกรณีนี้ฮะ คิดไว้อย่าง
ก็ต้อง เรียกร้องให้สังคมอะค่ะ
ครับ
มาดู คือไม่ได้เหมารวมว่าปอทไม่ดีนะแค่บางคนที่มันขี้เกียจอย่างเงี้ย
ครับ
ลาออกไปอะค่ะ ปอทเรื่องเยอะ นะคะ แล้ววันนี้อย่าลืมนะคะ รัฐมนตรีบีอะ รัฐมนตรีพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ย
พุทธิพงศ์ฮะ
500,000 คดี Facebook หมิ่น นะคะ 500,000 นั้นที่เขาดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย ขึ้นศาลกัน กำลังขึ้นศาลกัน อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ทุกคนก็ทำ
อืม
นะ ทำให้กับในหลวง ไม่รวมดิฉันเนี่ย ดิฉันก็เยอะมาก ที่ดิฉันไม่ได้ออกสื่อ ดิฉันมีการดำเนินคดีกับ แล้วดิฉันเล่นเฟซ แล้วดิฉันเห็นทีดิฉันทนไม่ได้จริงดิฉันก็มาพิสูจน์ตัวตน
อืม ครับ
นะ ทีนี้เขาไม่อยากทำเนี่ย เขาลาออกไป ไม่ใช่มาพูดอย่างนี้
อืม
มาพูดว่าให้ ถ้าไม่ทำให้ไปฟ้องศาลปกครอง
ครับ
มันแย่มากค่ะ แล้ว มันจะอยู่กันยังไงอะคะ ถ้าอย่างเงี้ย
จะร้องเรียนผู้บังคับบัญชาไหมฮะ
ร้องแน่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ฟ้องนักข่าวก่อน
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ จะได้อย่าเหมารวมนะคะ ไม่ใช่ทุกคนชั่วอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
อย่าเหมารวมแค่บาง
เดี๋ยวเป็นคนราชบุรีคงแย่เหมือนกันนะได้คุณเป็นสส เถื่อนจริงๆเถื่อนและต่ำตม
นอกรอบก็ได้นะ จริงค่ะหนาวมากเลยไก่ตัวนี้
ไก่
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ